สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทิพย์พามาชมบอนสีที่ร้านต้นไม้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เชิญชมได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาดูบอนสีนะคะที่ร้านต้นไม้ ป้าทิพย์มาช็อปบอนสีอีกแล้ว เจ้าของร้านอันนี้พันธุ์อะไรเอ่ยแนะนำหน่อยค่ะ เจ้าของร้านบอกไม่อยากออกหน้ากล้องไม่อยากออกสื่อค่ะ สวยมากน่าจะเป็นนกกระทาไหมคะ นกกระทา สาวน้อยปะแป้ง สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวยมาก ดูฮกหลงค่ะฮกหลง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  สวยค่ะ สวยมาก อุ้ย กระดูกไปก็สวยค่ะ สวยมาก ดูนะคะ อันนี้พันธุ์อะไรก็ไม่ทราบนะคะ ป้าทิพย์พามาชมสวน ว้าว สวยมากค่ะฮกหลงฮกหลงสวยๆเลยค่ะดูสิคะเพื่อนๆขอบสีขอบใบ สวยมาก วันก่อนป้าทิพย์ก็มาซื้อนางไหมที่นี่แหละค่ะนางไหมไก่ตัวงามไก่ราชาวดี ก็ซื้อจากร้านนี้ค่ะ ว้าว อิเหนา อิเหนาสวยๆค่ะ อิเหนาสวยๆ สวยมาก สวย อันนี้ อีเหนาแผงแผลงค่ะ เจ้าของร้านบอกเช่นนั้นค่ะ เจ้าของร้านไม่ยอมออกสื่อค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆสวยไหมสวยฮกหลงเนาะ สวย สวยมาก สวยมากค่ะ กวนอิมค่ะ กวนอิมใบใหญ่ๆค่ะ โอ้เจ้าของร้านนำเสนอค่ะ
6,500ค่ะ
6,500
นางกวักใบโพด่างทอง
ว้าวว้าว 6,500โอ้โหสวยงามค่ะ
ร้านเปิดใหม่จ้า จีจี้ไม้ประดับ
จีจี้ไม้ประดับค่ะเพื่อนๆ โอเคโอเค
ชื่อเล่นจี
ชื่อเล่นจีจี้ เดี๋ยวดูไปใกล้ๆค่ะ 6,500 ใครสนใจติดต่อป้าทิพย์จ้ะสวนป้าทิพย์ โอเคอู้สวยมาก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆอ๋อ
มีลูกนะต้นแม่ใหญ่กว่านี้
นี่ต้นลูกมีต้นแม่ด้วย
จ้ะ
โอ้
ต้นแม่กระถางมังกร
ต้นแม่กระถางมังกร อันนั้นยังไม่มีราคาใช่ไหมคะ
อ๋อ
ตั้งไว้ยัง
ไม่ตั้ง ไว้ประดับบารมี จะดับนะ หมอบความ
โอเค โอเค เพื่อนๆสนใจทักช่องป้าทิพย์ได้นะคะ เห็นไหมนี่ มาช่วยแม่ค้าขายต้นไม้ นอกจากลูกสาวไลฟ์สดแล้วนะ ยังมีช่อง YouTube ป้าทิพย์สวนป้าทิพย์อีกนะ ต่อไปเรามาชมกันต่อเลยค่ะ สวย เขาเลี้ยงได้ใบใหญ่มากเลยค่ะ เจ้าของร้านปลูกเองเลี้ยงเองค่ะ ปลูกเองเลี้ยงเองขายเอง ลูกสาวเขาไลฟ์สดขายอยู่ในกลุ่มบอนสีนะคะ สวยมาก วันก่อนป้าทิพย์ก็มาชอบร้านนี้แหละในคลิปแรกอะ่ะ สวยค่ะ ร้านนี้ฮกหลงจะเยอะมากค่ะ ปลูกได้สวยมากค่ะ เพื่อนดูอีเหนานะคะ ว้าว สวยมาก สวยมากค่ะ ไก่สุดสงวนค่ะ สวยมาก ไก่สุดสงวน จริงค่ะ สวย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  วันนี้พามาชมเฉพาะบอนสีก่อนนะคะ ร้านนี้สวยมากค่ะ ปลูกเองขายเองนะคะ สวยค่ะ งามมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ป้าทิพย์ อุ้ยสวยจนยังไม่อยากจบคลิป จบคลิปด้วยภาพนี้เนาะ บ๊ายบายค่ะ